สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Warplanes War Pan War อะไรไม่รู้ครับ อ่านไม่ออกครับ ก็เล่นเป็นทีมอังกฤษดีกว่า เขาให้ทำอะไรไม่รู้ ตรงนี้ผมอ่านไม่ ออกนะครับ
The year is 1942. More and more countries are becoming
ก็เข้าเกมมาแล้วเขาก็ให้เรามายิงเครื่องบิน ศัตรูมั้งนะครับ
Pilot, do you copy? I copy. Go ahead. We have a situation here. Several enemy fighters have been spotted south of your position. You are our only operational fighter right now. You have to eliminate them before they can cause any serious damage. Roger that, Commander. I'm on it.
พุ่งไปเลยครับ
I have him.
เล็งได้แล้ว ยิงเลย ยิงไม่โดน ยิงเลยครับ
He's going down in flames. I'm closing in for the shot.
ตายหนึ่งลำครับ ตายอีก ลำหนึ่งครับ
Fighter down. We've got incoming enemy fighters. Get ready.
ยังเหลืออีกสองลำ เราน่าจะต้องป้องกันฐานนะครับ อันนี้
Enemy locked on.
ยิงเลย
I've got him.
โอ้ย ตายหนึ่งลำ
I have him.
ยิงต่อไปครับ
I got him. Objective completed.
เขาก็ตายเรียบร้อยครับ
Enemy is pulling back and objective is safe.
เขาก็ ให้เรารับอะไรนะครับเคลมไปเลย เขาก็พูดอะไรไม่รู้ ผมฟังไม่ออก เอ้ย มันไม่ได้มีเสียงมันให้อ่าน ก็สตาร์ทเลยครับ อ๋อ อันนี้เขาน่าจะให้เรามาทิ้งระเบิดนะครับ ใส่
I hope that you feel the controls on the bomber are as good as on the fighter.
โรงงานของฝั่งศัตรู
Now gently guide the plane over a target and order the crew to drop the bombs. And of course, enjoy the view. Bomb away!
ไง กดทิ้งระเบิดเลย
Bomb away! That fuel tank is a big ball of fire now.
ทิ้งไป แล้วครับเอ้ย มีรถ หุ้มเกราะประจำการด้วย
Bomb away!
ก็ระเบิดไม่จำกัดนะครับ ก็บินวนกลับไป ทิ้งระเบิดไปเลยครับ
Bomb away!
มันไม่จำกัดอยู่แล้ว
No more fuel for them.
ก็วนกลับเหมือนเดิม
Dropping bomb.
ทิ้งระเบิดต่อเลยครับ
Escort is eliminated. Bomb away! Mission objective achieved.
ครับก็ ภารกิจเสร็จสิ้น
All targets destroyed. Mission accomplished.
ก็เคลมไปเลย เขาก็ให้เราไปทำอะไรเครื่องบินไม่รู้ กดให้ออกประจำการมั้ง ให้เตรียมพร้อมประจำการ เตรียมออกรบ กดเล่นเลยครับ นี่
Attention squadron.
เครื่องบิน
Destroy anti-aircraft artillery.
รบรุ่น
Destroy all enemy fighters.
อีหยัง ไม่รู้ครับ
This mission is of the utmost importance.
รุ่น ลืม มาเปลี่ยนเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดดีกว่า ทิ้งระเบิดใส่ปืนใหญ่ไปเลย
Bomb away! Nice work. That artillery
ไม่โดนเว้ยโดน เครื่องบินจับโรนแล้วเนี่ยยิงกันโคตรรัวเลย เติมกระสุนกันโคตรเร็ว Amazing มาก ทิ้งระเบิดไปเลยครับ
Artillery down.
โอ้ยหนีก่อนจะตาย <laughs> เครื่องบินระเบิดก็คือเราแพ้เลยนะครับ แม้แต่ลำเดียว ถ้าเราควบคุมอยู่นะ
Dropping bomb. I got it.
ทิ้งไปเลย
Orders, sir. Objective completed. One step closer to victory.
ก็เปลี่ยนกลับมาเป็นลำนี้แล้วก็ยิงศัตรูเลยครับ
I have a visual on
เหลืออีก4ลำ บินวนดีกว่า นั่นไงอีก2ลำมาแล้ว ยิง ปิ้วปิ้วปิ้วโป่งลาง
I have him. The hull is going down.
โป่งลาง
Incoming bandits.
ครับก็เหลืออีก2ลำเอง เรา2ลำดูโคตรที่เครื่องบินนั่นไงฝั่งศัตรูน่าจะเป็นเยอรมันนะครับ เยอรมนี เขายิงได้กำจัดไป1ลำแล้ว2ลำ จบครับ เขาให้เราดูอะไรไม่รู้ กดเข้าไปดู อ๋อที่แลกเปลี่ยน แล้วก็อัปเกรดฐานของเรา ก็ซื้อปืนใหญ่กับบอลลูนไปดีกว่าครับ ที่เหลือซื้อไม่ได้แล้ว <coughs> เจ็บคอ ก็อัปเกรดเพิ่ม silver อะไรคืออะไรไม่รู้ แล้วก็ทองไม่อัพดีกว่า ก็มีเครื่องบินอยู่2ลำ ก็เล่น ได้ ทอง20อันเลยนะดีกว่านะครับ
Flight leader, we've got a new and vitally important mission for you. Destroy the enemy convoy transporting fuel. We're confident that you can handle this mission.
ลุยกันเลยน่าจะให้ยิงรถที่อยู่บนถนนนะ
Did you hear that, boys? Awaiting orders. We're on it.
มีกำลังเสริม ด้วย
Flight leader, we are starting a bombing run. That's it for the escort. They're down.
ยิงเลย
Target in my sight.
โอ้ย ปืนโคตรแรง
Cistern destroyed.
แต่ของจริงน่าจะนัดเดียว ร่วงได้เป็นกระสุนปืนเครื่องบินอะ
Get him off me!
นัดเดียวก็ไปเลย
I'm closing in for the shot. The hull is going down.
โอ้ยมีเครื่องบิน สีแดงด้วย
I have him.
เอ้ย ไม่ใช่สีแดงนี่ มัน เป็นสัญลักษณ์สีแดงบ่งบอกว่าเราเป็นศัตรู
Bandit eliminated. I've got this target.
ไม่ ใช่ศั
We've got incoming enemy fighters.
ตรูกับเขา
Get ready. That cistern is history.
ยิงให้หมดเลย แล้วทำไมผมต้องเล็งอันที่ไกลที่สุดด้วยเนี่ย
He's firing at me.
นี่ กลมกลืนไปกับสีธรรมชาติ
Target acquired. Target up in flames. Target in my sight.
เหลือ แค่ 2คัน
Target up in flames.
3 คัน
Critical target destroyed.
คันสุดท้ายระเบิดหมด เขาถามว่าเขาถามเราว่าจะเล่นต่อไหมเล่นต่อเลยครับ
Got this target.
โอเค เราจะกำจัด พวกนี้ให้หมด เพื่อจะได้โบนัส
Target acquired.
ค้าง
I've got this target. Target up in flames.
ก็ยิงต่อเลยนะครับ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดเลือดเลือด นิดเดียว จะตายโอ้โห เครื่องบินทิ้งระเบิด ร้องแรงมาก โคตร แบบโคตรพรุนอะ โคตรน่าสงสารอะทิ้งเครื่องบินทิ้งระเบิดของผมพรุนหมดแล้ว ยังไม่ได้ทำเลยเลย เลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วอะ คุณผู้ชมคิดดู
I'm on him. The hull is going down.
ก็เปลี่ยนกลับเป็นลำจู่โจมนะครับ ยิงเลย เดี๋ยวถ้ายิงหมดอันนี้มันก็น่าจะมาเพิ่มนะ ผมว่า แต่ว่าระดับเราตึงอยู่แล้ว มาแค่ไหนไม่กลัว กลัวชนภูเขาเนี่ยตอนเนี้ย อุ้ยนั่นไงควันดำเมี่ยมเลยแปลว่าเลือดใกล้จะหมดแล้ว ยิงเลยลำนี้แหละ โอเค ไม่กี่นัดตายเลย ลำนี้ด้วย ควันดำแล้วโอเค แม่นจัดจัด เหลือ3ลำดูข้างหลังอ๋อข้างหลังอีกลำหนึ่งข้างหน้า2อุ้ย เป็น5เลย แต่ก็อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมนะครับ เราไม่กลัว มากแค่ไหน
Got him.
เราก็จะสู้
I'm closing in
เพราะเราเก่งที่สุดในโลก ผมหยอกเล่นนะครับ
Fighter.
เดี๋ยวโดนด่าอีก
Got him in sight. Bandit down. Got him in sight. Bandit eliminated.
โคตรต้องมีสมาธิตอนเนี้ยผมอะ
Hostile fighters.
ยิงเลย
Incoming bandits. Hostile fighters.
เหลืออีกลำเดียวเอง เพิ่มแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ยิงให้หมดง่ายๆ
I have him.
โอ้ตายแล้ว
I have him.
ช่องใครขึ้นมาด้วยเนี่ย
Enemy fighter eliminated. I'm on him. Good kill. Enemy fighter going down in flames.
ยิงเลย ยิงได้โคตรเยอะตอนนี้ผม
I'm closing in
อุ้ยอะไรบินผ่านหน้า
I'm closing in for the shot. Lots of smoke coming out.
ตาย
Abort the mission.
พุ่งไปเลย
Pilot is down.
โอ้ไอ้ยาเลย โดนเครื่องบินศัตรูชน ตาย ไม่เอาแล้ว ไม่เล่นแล้ว ผมขี้เกียจ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็รับทองด้วย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาดูกัน ก็คนที่ติดตามมาก ก็คนที่ติดตามก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ บ๊ายบาย